ครับ สวัสดีครับ จากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้นะครับเราออกมาติดตั้งนะครับเป็นชุด Hybrid off grid นะครับผม เป็น off grid นะครับ 100%นะครับ ชุดนี้นะครับผมประกอบไปด้วยแบตเตอรี่นะครับขนาด 200 แอมป์นะครับของ Muller นะครับผมจำนวน 4 ลูกนะครับเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็ได้อนุกรมนะครับผม สองลูกนะครับก็แล้วก็มาขนาดกันก็จะเป็นขนาด 400 แอมป์นะครับชุดนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับเป็นของ Muller เช่นกันนะครับเป็นเซต Muller นะครับ เป็น 3,500 วัตต์นะครับผมหรือว่า 3.5 กิโลวัตต์นะครับ เป็น Hybrid inverter นะครับแล้วก็มีตัวสำหรับนะครับเซตแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมีตัวเบรกเกอร์แล้วก็กันฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล่อง service นะครับผมเอาไว้สำหรับ service เวลาที่ทางร้านนะครับผม อาจจะมีการนะครับเอากล่องไปหรือว่ามีการใช้ไฟที่มากเกินกว่าอินเวอร์เตอร์รับได้นะครับต้องมาขึ้นเบรกเกอร์นะครับเพื่อสลับไปใช้กระแสไฟฟ้าได้นะครับผมอันนี้ก็ทำให้ลูกค้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังนะครับผมจะเซตระบบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดูนะครับผลกันนะครับตอนนี้ เดี๋ยววันใด แล้วผมดูค่าตัวของอินเวอร์เตอร์ให้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับ Input นะครับเป็นกระแส AC นะครับอันนี้เราต่อการไฟฟ้าร่วมด้วยนะครับผมต่อไฟฟ้าด้วยนะครับกระแส AC อยู่ที่ 226 โวลต์นะครับ Output อยู่ที่ 230 โวลต์นะครับ อันนี้คือ AC 50 เฮิรตซ์ปกตินะครับอันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับติดตั้งไปทั้งหมด 6 แผ่น นะครับตอนนี้โวลต์จะวิ่งอยู่ที่ 179 โวลต์นะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าแดดมันไม่มีนะครับ แดดมันมืดนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับแอมป์นะครับของแผงนะครับอยู่ที่ 2.0 แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ที่ 357 วัตต์ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ PV แบตเตอรี่นะครับผม0นะครับ แบตเตอรี่นะครับผมอยู่ที่ 24.5 โวลต์นะครับตอนนี้เรา run แอร์ด้วยแล้วก็ตู้เย็นนะครับอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ 24.4 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ยังไม่เต็มนะครับอยู่ที่ประมาณ 47% นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมว่าเรา run อะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ตอนนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ มีแอร์นะครับ แอร์เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับผมขนาด 18,000 BTU นะครับเป็นของ Sharp นะครับตัวนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จวันนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นเนาะครับผมแล้วก็พัดลมนะครับประมาณนี้นะครับแอร์ตู้เย็นพัดลมตอนนี้ที่กำลัง run อยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูมิเตอร์ด้านนอกกันนะครับว่า ตอนนี้เราตั้งค่าตัวเซตของกล่องนะครับเป็นการใช้งานนะครับผมก็คือจะเอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็น main หลักนะครับผมที่ดันกระแสไฟมาเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับตามด้วยแบตเตอรี่นะครับผมจากนั้นนะครับผมถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดนะครับเขาจะดึงพลังงานจากการไฟฟ้ามาเสริมนะครับผมตัวนี้นะครับ เราไปดูตัวมิเตอร์กันนะครับ ตัวนี้นะครับผมมิเตอร์นะครับมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ของคุณแม่แกมีอยู่ตัวเดียว นะครับ ดูฮะ นี่นะครับผมมิเตอร์หยุดนิ่งเลยนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไฟนะครับ ตอนนี้เราใช้พลังงานจากแบตเตอรี่อยู่ นะครับผมจนกว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับ การไฟฟ้าถึงจะวิ่งเข้าไปช่วยในส่วนของตัวนั้นนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเรามันยังมีอยู่ เพราะงั้นเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้เป็น Hybrid off grid นะครับ เราไปดูแผงโซลาร์เซลล์กันนะครับ อยู่บนหลังคานะครับ ตรงนี้นะครับผมแผงโซลาร์เซลล์ <laughs> เราดูแผงโซลาร์เซลล์กันนะครับ ต้องปีนนะ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ทั้งหมด 6 แผ่นนะครับผม แล้วแต่ละแผ่นนะครับ เราจะมีทำการนะครับ เชื่อมยึดทุกตัวนะครับ ผมกันลมนะครับ นี่ฮะแผงโซลาร์เซลล์ หลังคาลูกค้าหันทางทิศใต้พอดีนะครับ ทั้งหมด 6 แผ่นนะครับ ผมเป็นแผ่นโพลีขนาด 340 วัตต์นะครับ นี่ 6 แผ่นนะครับ และนี่นะครับก็เป็นการที่เราใช้ไฟการไฟฟ้า 100% นะครับ ดูฮะมิเตอร์หมุนโอ้โหเป็นจรวดเลยฮะนี่ใช้แอร์นะครับ มิเตอร์หมุนเป็นจรวดเลยครับผมนี่ฮะ เร็วมาก นะครับ นี่นะครับผมข้อดีสำหรับการติดระบบนี้นะครับ ก็คือไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการไฟฟ้านะครับผมเพราะว่าการไฟฟ้าเราแค่นำมาเอาไว้ช่วยนะครับ ในการที่แบตเตอรี่ของเราหมดแค่นั้นเองนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราไม่ต้องไปขอไม่ต้องไปแจ้งนะครับ กับการไฟฟ้านะครับ เพราะมันเป็นระบบ Hybrid off grid นั่นเองนะครับผมมันจะไม่มีกระแสไฟฟ้าย้อนนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับ